Diamond Master ก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับ และขอเชิญนะครับ ผู้จัดการ Atomy สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบ Master Tip Promotion ครับ
ประกาศนียบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้น มีความเหมาะสมและได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Diamond Master ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากการดำเนินธุรกิจ Atomy ด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่น
โดยตำแหน่ง Diamond Master จะได้รับ Atomy Hemohim 1 ชุด Atomy Skincare System The Flame 1 ชุด Atomy Evening Care 4 Set 1 ชุด และเงินสดมูลค่า 28,000 บาท
ว้าว ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ โอเค มองกล้องนะคะ 3 2 1 Atomy ว้าว สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดการ Atomy สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีด้วยนะครับ
ค่ะ และเราก็จะมอบเวทีนี้ให้กับ New Diamond Master ของเรากันเลยนะคะ New Diamond Master ปุณภาและคุณเดวิดเมมิลเลอร์ค่ะ
คนสำเร็จไม่ใช่คนช่างฝัน แต่เป็นคนที่ขยันและลงมือทำ สวัสดีท่านผู้นำ Atomy ทุกรหัส แล้วก็พี่น้อง Atomy ที่อยู่ในห้องนี้และก็รับชมทางบ้านค่ะ New Diamond Sales Master ปุณภาเมมิลเลอร์
สวัสดีครับ David Maymiller, Diamond Master.
ก่อนอื่นนี่ต้องขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์แล้วก็ partner ที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันที่ช่วยให้เรา challenge ในรอบนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะนี่รู้จัก Atomy เมื่อครั้งแรกเมื่อประมาณ ปี 2018 ค่ะเป็นผู้บริโภคค่ะก็คือได้สมัครใช้สินค้าแต่ว่าไม่ได้รู้จักธุรกิจค่ะก็หลังจากนั้นด้วยความที่ชอบว่าเป็นสินค้าออร์แกนิกค่ะแต่ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดก็เลยไม่ได้ต่อค่ะไม่ได้ไปต่อค่ะจนเมื่อประมาณกลางปี 2022 ค่ะก็มีน้องชายคุณแม่ค่ะท่านมาหาแล้วก็นำยาสีฟัน Atomy มาแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่แบบคือเป็นสินค้าที่เราตามหาค่ะก็ได้ขอสมัครสมาชิกอีกครั้งหนึ่งค่ะในตอนนั้นแต่ในครั้งนี้เรามีความรู้สึกว่าสินค้าดีอย่างนี้มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่าการเป็นผู้บริโภคก็เลยได้ลองเข้าไปศึกษาใน YouTube อะค่ะว่าทำอะไรได้บ้างแผนการตลาดเป็นยังไงแล้วก็เราจะมีรายได้ในการบริโภคสินค้าอย่างไรค่ะก็ในความรู้สึกนี้ตอนนั้นคือง่ายมากค่ะก็ตัดสินใจที่จะเรียนรู้ค่ะก็ได้โทรปรึกษาสปอนเซอร์ว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจเราจะต้องทำอย่างไรค่ะก็สปอนเซอร์แนะนำว่าตัวเราเองต้องมี PV ที่ 300,000 ในใจตอนนั้นคิดว่า 300,000 เยอะมากค่ะสปอนเซอร์บอกไม่เยอะค่ะใช้ทุนนิดหน่อยแค่ประมาณหมื่นต้นๆ1 อาทิตย์ค่ะนี่ก็ตัดสินใจค่ะทำตัวเองให้เป็น 300,000 เพื่อที่จะรีบทำธุรกิจค่ะการทำธุรกิจของนี้นะคะก็ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะค่ะก็ นำยาสีฟันกับแปรงสีฟันค่ะใส่ตะแกรงหน้ารถ แล้วไปทุกๆที่ที่มีคนค่ะเช่นไปตลาดซื้อกับข้าว ไป รับลูกที่โรงเรียนไปต่างที่ไหนๆก็ได้ที่มีคนกับเพียงเพื่อให้มีคนทักเราว่า อะไรเราจะได้เล่าให้เขาฟังอะค่ะ ก็ปรากฏว่ามีคนที่ถามเราว่ามันคืออะไรเหรอ ก็ได้โอกาสเราก็เล่าให้เขาฟังค่ะมันการทำงานของนี้ไม่ใช่ว่าจะราบเรียบนะคะปรึกษาสปอนเซอร์ว่าถ้าเราอยากสำเร็จเร็วๆเราจะต้องทำอย่างไรค่ะสปอนเซอร์ก็แนะนำว่านี่ต้อง challenge ตัวเองนะเป็น sales master ตอนนั้นไม่ทราบค่ะว่า sales master ต้องทำอย่างไรแต่ว่าเหมือนพรหมลิขิตค่ะก็ไปตรงไหนแนะนำสินค้าตรงไหนได้เสียงได้การตอบรับอะค่ะภายใน 3 เดือนค่ะนี่ก็เป็น challenge ตัวเองเป็น sales master ด้วยความที่ว่าเราเอ๊ะธุรกิจ Atomy ไม่ยากวันนี้เราสำเร็จในขั้นนี้เราก็อยากไปต่อค่ะ